โอ้ยกราบนมัสการครับผม
เออเจริญพรเขาก็กลับมาฮอดบ้านมืดตึ๊บตือ
เอาพระอาจารย์ พระอาจารย์ไปไสมาครับ
ไปร้อยเอ็ดพุ่นแล้วไปมหาวิทยาลัยพุ่นแล้ว
โอ้
ไปช่วงนี้ก็สิได้ไปดู มื้ออื่นก็ไปอีกวันที่ยี่สิบเอ็ดก็ไปอีกยี่สิบสามก็ไปอีกยี่สิบสี่ก็ไปอีกติดติดกัน
เอา ไปตลอดบ่ครับบัดเนี่ย
มันใกล้สอบแล้ว
อืม
ก็เลยได้ไปดู ซึ่งมื้ออื่นมื้ออื่นก็สิไปจัดงาน จัดงานนั่น มื้อวันที่ยี่สิบเอ็ดก็เป็นงานสมโภช
อืม งานสมโภชอิหยังครับ
เสก
งานสมโภชหยังครับพระอาจารย์ครับ
สมโภชอัน อันโซอันศาลา
อืม
ศาลา เพิ่นเฮ็ด โรงเรียนนั่นล่ะ
ครับ
แล้วก็อันเพิ่นสวดพุทธาภิเษกนำ
โอ้มีพุทธาภิเษกโอ้อยากไปเด้เนาะครับ
สวดพุทธาภิเษกนำเพิ่นอันหลวงปู่ ศิลาตัวมาเป็นประธาน
หลวงปู่ศิลาไปพุ่นบ่ครับ
แม่น
โอ้ผมโอ้ผมอยากไปเด้เนาะ
อยากไปอยากไปก็ไปได้วันที่ยี่สิบเอ็ด
วันที่ยี่สิบเอ็ดบ่
แม่น
อ๋อ
วันที่ยี่สิบเอ็ดมื้อสมโภช มื้อ
อืม
พุทธาภิเษกมื้อเพิ่นนั่งสวดปกนั่นล่ะ
เมื่อพนัก
อธิษฐานจิต
วันที่วันที่ยี่สิบเอ็ด
แม่น ยี่สิบเอ็ด รู้สึกว่าสิเป็นบ่ายสองโมงมั้ง
อืม
ว่าแม่นบ่ายสองโมง บ่ายสองโมงเพิ่นเริ่มงาน
พระอาจารย์ผมมีแนวเว้าสู่ฟังอยู่ด้วยครับ
เพื่อนก็ไป
พระอาจารย์ครับ
ฮะ
ผมมีแนวเว้าสู่ฟังอยู่ด้วย
อันมีแนวไหนล่ะ
เอฟ ซี ให้ผมตามพระอาจารย์
ว่าจังไหนก็
เอฟ ซี เพิ่นว่ารอ พระอาจารย์ปริศนาว่าซั่นพ่อเฮงต้องตามนะต้องตามนะอย่าหันเข้าไปเบิ่งคอมเมนต์ไปยัง
บ่ได้เข้าไปเบิ่งพระอาจารย์บ่ได้ว่างจ้ามือมือว่านมือว่านก็ไปจนมาฮอดค่ำคือกันว่า
เออ
มื้อนี้ก็ไปอีกมื้ออื่นก็สิไปอีก เลยบ่ได้เข้าไปเบิ่งไสจักแนวมื้อคืนก็นอนดึกเด้มื้อคืนนี่นอนเที่ยงคืนพุ่น
อืม แสดงว่า ช่วงนี้บ่มีเวลามาเฮ็ดไว้เลยตอนเนี้ย
โอ้ยตัวตื่นก็ตื่นตีสองเนาะมื้อคืนนอนเที่ยงคืนตื่นตีสองเลยนอนสองชั่วโมง
อืม เที่ยงคืนตื่นตีสอง
ผู้ใดว่าอันบวชพระมันสบายอะโอ้ยจะมันเพิ่นมาบวช โอ้ย เออ อยากให้เพิ่นมาบวชตักเดียวผู้ใดว่าสบาย โอ้ย อันต้องรับผิดชอบทุกอันทุกแนวเลย อัน
อืม
เรื่องอัน อ่าเรื่องหวยนี่ก็ อันว่าแล้วมันก็แล้วเนาะแต่ว่าบ่ทันได้เสี่ยงเบิ่งแต่ว่า แล้วแล้วล่ะบอกคุณแม่นว่าแล้วแล้ว
ว่า คันบ่มั่นใจก็เอาแต่โตวิ่งมาก็ได้ครับ
มัน ความมั่นใจมัน มันก็ยืนคือเก่าหั่นแหละ
อืม
เฮ็ดเอาแนวสูตรเก่าเนาะแต่ว่ามันก็สิมีเพิ่มเติมแต่สูตรหลักหน่วย
ครับ
สูตรหลักหน่วยสูตรหลักสิบนี่ก็มีเพิ่มเติมคือกัน เพราะว่า อันสูตรเก่ามันอยากหนีหลักก็หาสูตรใหม่มาเทียบอีก
ครับ
เอ่อหาสูตรใหม่มาเทียบว่ามันมันคือหนีหลักสูตรหลักหน่วย สูตร
อืม
มันคือมันคือหลุด มันก็สิหลุดอยู่ละมันก็เดินมายาวโพด มันก็มีหลุดอยู่บางเป็นธรรมดา
ครับก็มันให้มันหลุดแน่นะโอ้ยมันก็บ่เข้าได้ทุกงวดอะเนาะคันมาสามสี่ห้างวดแล้วมันก็ให้มีหลุดแน่น่ะล่ะ
แม่นอยู่ มันก็ งวดนี้นี่มัน ตั้งแต่ สูตรที่มันเดินดี สูตรที่มันเดินดีเดินยาว ที่บ่ทันหลุดอยู่นี่ก็โอ้ยมันหลายสูตรอยู่นั่นแล้ว
อืม
มันซ้อนกันอยู่ หลักหน่วยนี่ ทั้งเบิดนี่ มันซ้อนกันอยู่สามตัว งวดนี้ออกคู่ขี้ได้บัด บ่แม่นขี้ขี้เด้ ออกคู่ขี้ งวดวังหันว่าขี้ขี้แม่นบ่แต่ว่า
ครับ
บัด หลักสิบกันหนีซะ หลักหน่วยกับมาหลักสิบซะ
มันมัน
ก็เลย
มันเคลื่อนแบบมันมันเคลื่อนแบบงวดก่อนเนาะครับเนาะหลักหน่วยมาเป็นหลักสิบ
แม่น อืมหลักหน่วยมันหนีหลักสิบ หนีสูตร ไปงวดนี้เป็น
หลักสิบไปเป็นหลักหน่วยเบิ้ลหลักหน่วยเป็นหลักสิบ
อ่างวดนี้เป็นคู่ขี้ เป็นคู่ขี้ หลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่
เอา
อันสูตรของพระอาจารย์เด้อ
ครับ
สูตรของผู้อื่นบ่บ่ฮู้คือกันว่าอาจารย์ก็นอนดึกก็ย้อนว่า อาจจะโทรมาถามปฏิบ่มีแนวสิบอกให้ฟัง
<laughs>
เออก็เลยนอนดึกแต่มื้อนอนเที่ยงคืนมื้อคืนนี่
โอ้ย บ่ตารับครับก็นอนเพื่อ
ว่าคุก
เอฟ ซี เพื่อลูกศิษย์ลูกหานะครับ
เออคุกอยู่ ว่ามันสิไปลงทางใดแท้มันสิออกหัวเฮาออกก้อย อ่าสรุปมาแล้วว่าเลข หลักเลขหลักสิบเป็นคู่นี่สี่สูตรเป็นอันตัววัดคู่คี่นี่สี่สูตรเอามาส้น มันหกกับเจ็ด คันมันเป็นเลขคู่มันก็เหลือหกตัวเดียว เหลือหกตัวเดียวหลักสิบ เหลือหกตัวเดียวหลักสิบ ล่าง หลักหน่วยนั่น เป็นเลขคี่ สามห้าเจ็ด ห้าเจ็ดนี่ อันตัวเบามันเด้อ ตัวหนักให้หกห้าตัวเดียว
อืม
ตัวกันหกสาม หกเจ็ดก็แล้วแต่สิกัน แต่ว่าให้กันหกสาม หนักหกห้า
นับหกห้า
แม่น หนักหกห้ากันหกสาม ถ้าผู้ใดสิมักหกหนึ่งหกสามหกห้าหกเจ็ดหกเก้าไปก็แล้วแต่แต่ว่าหลักหน่วยมันเป็นขี้แน่นอน
เขาเจ้า
รับประกันว่ามันเป็นขี้
เอฟ ซี เพิ่นนั่น เพิ่นจับเอาเลขวิ่งพระอาจารย์นี่ครับว่าเพราะว่าวิ่งมันบ่พลาดจักเทื่อนะ
เออวิ่งงวดนี้วิ่งหก
ครับคันรูดก็รูดหกบ่ครับพระอาจารย์
รูดหก รูดหกล่าง
โอ้
แต่ว่า หลักหน่วยนั่นมันเหลืออยู่ สามห้าเจ็ด ตัวเจ็ดนี่เบาแล้วล่ะอ่อนแล้วแต่ว่าอันอันย่านเสียทุนก็เลยอันบ่ถิ่มไปแต่ว่า อันสูตรของพระอาจารย์บ่มีเลขดับเด้อ <laughs> บ่มีเลขดับ
บูดับอย่างเดียวบ่ครับ
ของผู้ของผู้อื่นเพิ่นสิดับหยังก็แล้วแต่เพิ่น อ่าเพิ่นสิดับเลขหยังก็แล้วแต่เพิ่นแต่ว่าพระอาจารย์บ่ได้สนเลขดับ ให้หนักตัวเดียวหกห้า กันหกสาม
กันหกสามกับหกเจ็ดบ่ครับหรือแต่หกสามคือ
อ่า แม่ กันหกสามผู้ใดสิมักหกเจ็ดหกหนึ่งหกเก้าไปก็แล้วแต่ แต่ว่าให้กันหกสามหนักหกห้า อ่า หนักคู่เดียวคือเรา หานี่ส้นไปสิบเจ็ดสูตร เนาะ คือสิคือสิบ่อยู่คือสิแม่นอยู่ดอก
โอ้
สิบเจ็ดสูตรเฉพาะส้นหา
สดไปสิบเจ็ดสูตร
เออส้นไปสิบเจ็ดสูตร อาสามนี่ก็ส้นมาสิบ ห้าสูตรก็เลยบ่กล้าถิ่มมันก็เลยเอาเป็นตัวกันตัวรองไว้ เอาเป็นตัวรองไว้ หกสามนี่ <coughs> แต่ว่า เลขนี่ คันแม่น อ่าคันแม่นหกมาหลักสิบปั๊บ นี่เท่านี้ล่ะ บ่ไปไส อ่าบ่ไปไส ก็สิอยู่เท่านี้ล่ะ ผู้ใดสิมักตัวใดก็แล้วแต่ล่ะคันบ่มักตัวจับให้ให้รูดเอาเอาหกไปรูดเอา คันบ่มักตัวคันบ่มักตัวจับให้ให้เอาหกไปรูดเอา
อืม
สิเอาหยังก็แล้วแต่สิเอาไปใส่หยังก็แล้วแต่ล่ะแล้วแต่สิมัน แต่ว่าสูตรของพระอาจารย์เนี่ยมันเป็นเลขคู่คี่
ครับ
งวดนี้งวดนี้หลักสิบเป็นเลขคู่หลักหน่วยเป็นเลขคี่ อันเป็นเลขคี่มันมีอยู่เท่านี้ มันมี อ่าเต็งๆอยู่แค่นี้ ตัวอื่นก็ซนอยู่แต่ว่า หน่อยไหมมันหน่อยสูตร
มันเบาแม่นบ่ครับ
อืมเนาะหนึ่งยังสี่มันก็ซนหน่อยสูตร เจ็ดจังสี่กะ หน่อยสูตร แต่ว่าสามกับห้านี่คู่ขี้กัน
อืม
อ่าซน ต้นหลายสูตร เพราะว่ากัน เอาไปเทียบแล้วคันว่าหลักหน่วยมันเป็นเลขคี่มันก็ มันก็ง่ายขึ้นมากกว่าเฮาอัน อันบ่มีตัวอันเทียบ
ครับ
คันบ่มีตัวเทียบนี่ง้อมโค้งเลย จักมันสิออกหัวออกก้อย แต่เฮามีตัวเทียบว่ามันไปทั้งคู่ทั้งคี่จังซี่ มันก็หาง่ายกว่ากัน
ครับ
เอารับรองว่า เกี่ยวนี่คือสิบ่บ่เสียทุนคือสิบ่คือสิบ่เสียทุนเนาะ แต่ต้องได้แท้ อ่า
แต่ว่า เอฟ ซีเขาเจ้าก็รูดไว้อยู่คือจังเขาเจ้าก็รูดไว้เขาเจ้าก็วิ่งไว้จังซี่นะ
อันที่ เออ คันคันสิวิ่งครับ จังหวัดก่อนก็ว่าให้ให้เจ็ดเนาะ
ครับ
ให้หกให้หกเจ็ดให้วิ่งเจ็ด งวดวังหันให้วิ่งเก้าเนาะ
แต่ว่าก็รูดเจ็ดงวดมั้งหัน
เออรูดเจ็ดดิ
ครับพระอาจารย์ให้รูดเจ็ดงวดมั้งหันคันแม่นรูดเจ็ดก็บ่เสีย
เออโอ้รูดเจ็ดบ่
ครับ
งวด เอองวดนี้ให้รูดหก
งวดนี้ให้รูดหกแล้วครับ
แมน คันบ่มักตัวจับให้ให้รูดหก เพราะว่าหกหกกับเจ็ดมันอยู่หลักสิบ ในเมื่อหลักสิบมันเป็นเลขคู่มันเจ็ดก็เลยหลุดไปโดยปริยาย ที่จริงนี่คันผู้มัก เอาไว้เป็นหลักโตกันก็ได้ หลักสิบตัวเลขเจ็ด <coughs> คันผู้มัก ที่เอาไปใส่เลขหยังก็แล้วแต่ แต่ว่าสิให้เลขหกเพราะว่าหลักสิบเป็นเลขคู่ อ่าตัววัดตัววัดอ่าสูตรมันนะว่าหลักสิบวันนี้เป็นเลขคู่ เอามาเทียบสี่สูตร ว่ามันสิ ว่ามันสิมาเป็นเลขคู่บ่ คันสิเอาสองสูตรสามสูตรก็ย่านมันหลุดคือว่างั้น มานี่เอามาเทียบสี่สูตร สี่สูตรเป็นเลขคู่เลขคันเลขคู่มันก็มีหกตัวเดียว
ครับ
คันมีหกตัวเดียวตัวมันมาดูก็งูกะอยู่ตัวนี้ล่ะ แล้วก็ หลักหน่วยที่มันเหลืออยู่นั่นที่เอามาซ่อนแล้วมันเหลืออยู่สามห้าเจ็ด ให้สามให้หกสาม กับหกห้า นะโตหกห้า
ครับ
อันผู้ลางคนเพิ่นสิมักหกสามแม่นบ่ล่ะโอ้ยหกสามงามกว่าก็แล้วแต่
ครับ
อันพระอาจารย์ให้หกห้า เป็นหยังจังไห้เลขหกห้าเพราะว่า มันมีตัวเทียบอีก สูตรหนึ่ง ว่างวดนี้เลขที่ออก เลขพี่น้อง
อืม
มันเป็นเลขพี่น้อง มันมีสูตรเทียบอีก คันมันเป็นเลขพี่น้องระหว่างห้ากับเจ็ดคันเจ็ดอ่อนไว้แล้วมันก็เหลือห้าตัวเดียว สามนี่ก็หกสามอย่าไปถิ่มเด้อเดี๋ยวพอจีว่าโอ้ยให้หกห้าแล้วว่าเอาดอกหกสามพอจีว่าเลยไปลอยมาอีกพอดี
ให้เอาไว้เลยเนาะครับเนาะ
เอาไว้หกเจ็ดก็เอาไว้ที่กัน
ครับ
หกหนึ่งผู้ใดมักก็แล้วแต่บ่เป็นหยังหกเก้า แต่ว่าคือสิบ่มาดอกอีกหกเก้า บ่มาดอก สูตรใดก็บ่มีเก้า บ่มีเก้าจากสูตร แต่ว่ามันเป็นคู่ขี้กันมากกันเป็นคู่ขี้มีเท่านี้ล่ะ
ครับ
อ่ะมีเท่านี้ บ่ได้ บ่ได้ไปหลายโตคือเพิ่นเด้ จับยากตัวหลายโต แล้วก็ อ่านักล่างกันบน
อันนี้กันบนพร้อมเนาะครับเนาะ
แม่นนักล่างกันบน
ครับผม
คันผู้ใดที่ผู้ใดที่เล่นบนน้ำก็แล้วแต่คันบ่มักก็เอาตารางก็ได้
ครับ
อ่าแต่ว่ามันเป็นสูตรล่าง อ่าที่เว้าให้ฟังนี่มันเป็นสูตรล่างอย่างเดียว
ครับ
อ่าแต่ว่ามันก็เคยขึ้นบนอยู่ กันไว้ก็ได้ห้าบาทสิบบาท
มันก็ขึ้นบนสองงวดซ้อนกันเนาะสองงวด
แม่น
งวดสามหกกับงวดหกเจ็ด
งวดนี้ก็มา คันมา คันมาก็แม่นเลยแหละงวดนี้ตรงๆอีกแหละ
ครับ
ขาตรงๆอีกละ เพราะว่าหาในส้นไปโอ้ส้นหลายก็ส้นหลายก็สักส้นหลายแฮะ มันสูตรสองโตกับส้นตั้งสามสี่สูตร อืม
ครับผม
อ่า
แต่ว่าผม
ว่าสิเสียงมึงกับบ่ท่านนี่แหล้วบ่ท่านว่างเมื่อคืนก็นอนดึกเลยบ่ได้หยังเลย
พระอาจารย์เสี่ยงเบิ่งก่อนก็ได้แล้วจะค่อยโทรมาบอกผมมันคันเสี่ยงเบิ่งแล้วโทรมาบอกผม
เออตรงเจ้าของเขาเด้
งวดนี้ซ้ำเอาเงินใส่ถุงแล้วติครับ
แม่น ฟังหัน มัน ถือว่าบ่มีโศก ถือว่าบ่มีโศก ปกติแล้วนี่ เจ็ด สามสามสามคู่นี่แหละ
นัก นักหกห้ากันหกสามกับหกเจ็ดเนาะครับเนาะ
แม่น
ครับกันรูดกันรูดหกบนล่างไปรด
หก
ครับ
รูดหกตัวเดียว
ครับ เอา เอาเลิกแล้วรบกวนพระอาจารย์โดนแล้วเด้นี่ผม
ก็เป็นหยังก็เป็นหยังครับนี่ละแต่
ครับผม กราบนมัสการครับผม อ้าวไปแล้วอาจลาดอาจารย์ปริศนาให้มาแล้วนะครับ ตามนั่นเด้อนะครับ เพิ่นก็ยังยืนยันหกคือเก่าหลักสิบตัวเดียวนะครับ อ่าพี่น้องเฮงๆมันๆลำดำรวยๆนำกันทุกท่านทุกคนครับสวัสดีครับ